สวัสดีค่ะ เด็กๆห้องเรียนกอไก่ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะพบกับครูตันอีกเช่นเคย ในการฝึกอ่านสะกดคำและแจกลูก วันนี้นักเรียนทราบไหมคะ เราจะมาฝึกสระอะไรกันเอ่ย ถูกต้องค่ะ สระอือ ถูกต้องค่ะ สระอือเป็นสระเสียงยาว ที่เราจะมาฝึกกันในวันนี้นะคะ พร้อมหรือยังคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฝึกกันเลยค่ะ คำแรก ขือ คำว่าขือ มาจากขอไข่ประสมกับสระอือ สะกดว่า ขอ อือ อ่านว่าขือ ขอ อือ อ่านว่าขือ คำต่อไป คือ คำว่าคือ มาจากคอควาย ประสมกับสระอือ สะกดว่า คอ อือ อ่านว่าคือ คอ อือ อ่านว่าคือ มีความหมายว่า เท่ากับ คำต่อไปค่ะ ฉือ คำว่าฉือ มาจากชอชิง ประสมกับสระอือ สะกดว่า ชอ อือ อ่านว่าฉือ ชอ อือ อ่านว่าฉือ คำต่อไป ถือ คำว่าถือ มาจากถอถุง ประสมกับสระอือ สะกดว่า ถอ อือ อ่านว่าถือ ถอ อือ อ่านว่าถือ มีความหมายว่า จับยึดไว้ในมือ ผือ คำว่าผือ มาจากหอผึ้ง ประสมกับสระอือ สะกดว่า หอ อือ อ่านว่าผือ หอ อือ อ่านว่าผือ คำต่อไปค่ะ ฝือ คำว่าฝือ มาจาก ฝอฝา ประสมกับสระอือ สะกดว่า ฝอ อือ อ่านว่าฝือ ฝอ อือ อ่านว่าฝือ คำต่อไปค่ะ มือ คำว่ามือ มาจากมอม้า ประสมกับสระอือ สะกดว่า มออือ อ่านว่ามือ มออือ อ่านว่ามือ มือมีความหมายว่า อวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย อยู่ต่อจากปลายแขน คำต่อไปค่ะ ลือ คำว่าลือ มาจากรอริง ประสมกับสระอือ สะกดว่า ลอ อือ อ่านว่าลือ ลอ อือ อ่านว่าลือ คำว่าลือ มีความหมายว่า พูดกันทั่วไป แต่ยังไม่มีอะไรยืนยันแน่นอนได้ คำต่อไปนะคะ สือ คำว่าสือ มาจากสอเสือ ประสมกับสระอือ สะกดว่า สอ อือ อ่านว่า สือ สอ อือ อ่านว่าสือ คำต่อไปค่ะ คำสุดท้าย คำว่าฮือ ฮือ มาจาก ฮอ ฮอนกฮูก ประสมกับสระอือ สะกดว่า ฮอ อือ อ่านว่าฮือ ฮอ อือ อ่านว่าฮือ มีความหมายว่า อาการลุกฮือขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่น ไฟลุกฮือ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไป วันนี้คุณครูขอสวัสดีค่ะ